สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องดี้ปณิธานทุกคนครับ คลิปนี้นะครับดี้ปณิธานนะครับ จะพา เอฟ ซี นะครับไปเบิ่งแนวทางนะครับ แนวทางหวยนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งวดต่องวดกันไปเลยครับ งวดต่องวดกันไปเลยเนาะพอดีทางพี่สาวนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วสดๆร้อนๆนะครับหวยลับจากกทมครับหวยลับจากกทมนะครับ เพิ่นเข่างวดที่แล้วเพิ่นเข่าเนาะ เพิ่นจับสูตรใดสูตรหนึ่งสูตรสองหรือฉบับเต็มนะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเต็มๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดี้ปณิธานก็ขอฝาก เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องดี้ปณิธาน Channel นำด้วยครับ หรือ เอฟ ซี ทุกคนนะครับจะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจหรือให้แนวทางนะครับ หรือให้แนวทางกับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กับเพื่อนๆที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ มีเลขตัวใดนะครับ เด็ดๆนะครับ เด็ดๆที่เจ้าของมักนะครับ ที่เจ้าของมักนะครับ เข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์พูดคุยกันได้กันครับ ให้แนวทางกับ เอฟ ซี ทุกคนได้นะครับ เนาะงวดที่แล้วนะครับก่อนอื่นนะครับ ดี้ปณิธานก็ขอแจ้ง เอฟ ซี ไปก่อนเนาะสองงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวดี้ปณิธานจะเอาหลักฐานนะครับหลักฐานการส่งนะครับ การส่งสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับของอ่าหวยลับจากกทมมาให้เบิ่งว่าเพิ่นส่งมาให้อีหลีเนาะเพิ่นจับเพิ่นเพิ่นจับแล้วก็เพิ่นเข้าของเพิ่นอีหลีเนาะ แต่มันก็อาจจะมีเข้ามีบ่เข้าเนาะงวดนี้สิเข้าบ่เข้าก็แล้วแต่ ความเชื่อไผความ แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนานะครับ แต่ว่าดี้ปณิธานก็จะเอา มาให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเพราะว่าคลิปที่แล้วลงไปนะครับที่คลิปที่แล้วลงไปก็มี เอฟ ซี หลายคนนะครับ บอกว่าอยากเบิ่งอ่างวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้แบบใดนะครับงวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้แบบใดเข้าตัวใดเข้าล่างเข้าบนนะครับงวดนี้เป็นจั่งใดนะครับ แต่ลางคนอาจจะแบบว่า แม่นอยู่บ่ ถูกอีหลีอยู่บ่เนาะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความความเชื่อไผเชื่อมันนะครับ เชื่อเฮาก็ คันเฮามักเฮาก็ซื้อครับคันบ่มักก็ บ่ซื้อนะครับ มันแล้วแต่ เฮามักบ่มักเนาะเฮาก็จะไปเว้าให้กันบ่ได้นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะจะได้เห็นได้เบิ่งพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวดี้ปณิธานจะเอา อ่างวดที่ผ่านมาสองงวดที่ผ่านมานะครับ ของเดือนเมษายนนะครับ ที่หวยลับจากกทมเพิ่นส่งมาให้เนาะแต่ดีอาจจะบ่ได้อ่าอ่าเอาฉบับหนึ่งฉบับสองหรือเอาแบบน้อยๆโตให้ เอฟ ซี แต่ดี้ปณิธานเอาฉบับเต็มมาให้เลยนะครับ แต่งวดนี้ดี้ปณิธานจะเอาทั้งฉบับเต็มสูตรหนึ่งสูตรสองที่อ่าทางกทมเพิ่นจัดมาให้นะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งงวดที่แล้วกันเนาะเดี๋ยวดี้ปณิธานจะเอาขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งนะครับ ครับงวดนี้นะครับงวดที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่าหวยลับจากกทมนะครับเพิ่นกระส่งมาให้เนาะดี้ปณิธานจะเอาฉบับเต็มให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะครับฉบับเต็มนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณเก้าโตครับเก้าโตเลขเก้าโตนะครับแต่เป็นสองโตนะอันนี้คือฉบับเต็มนะครับเดี๋ยวดี้ปณิธานก็จะอ่า อ่าทายเบิงทายให้ เอฟ ซี ชัดๆเบิงครับแต่ว่ามันอาจจะอันนี้อาจจะเบิงกลับหัวกลับหางเนาะแต่ดี้ปณิธานเดี๋ยวจะ อ่าเอาให้ เอฟ ซี เบิงอันนี้คือฉบับเต็มเนาะประมาณเก้าโตนะครับ เอฟ ซี แล้วก็จะมีสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองที่ทางอ่ากทมเพิ่นจัดมาให้ครับสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับอันนี้ที่เพิ่นโตที่เพิ่นคัดมาเนาะที่เพิ่นคัดมานะครับอาจจะแบบกลับหัวกลับหางเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวดี้ปณิธานก็จะเอาอ่าใส่ เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเต็มๆเนาะเบิ่งเต็มๆจะได้แคปหน้าจอจะได้อ่าแคปหน้าจอกันไปนะครับเนาะมันมีทั้งหมด บ่หลายครับสูตรหนึ่งกับสี่โตครับสูตรสองกับห้าโตนะครับแล้วแต่คนมักบ่มักเนาะ แล้วแต่ไผมักโตใดบ่มักโตใดก็ ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนานะครับขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาของแต่ละคนนะครับ เอฟ ซี เฮาก็จะไปอ่าเว้าให้กันบ่ได้เนาะมักไผมักมันนะครับ แต่เพิ่นก็ให้ถูกมาหลายงวดอีหลีครับอันนี้ดี้ปณิธานก็บ่ได้โกหก เอฟ ซี ดอกแต่ว่าเพราะว่าก็เป็นพี่สาวเป็นพี่สาวครับพี่สาวลูกพี่ลูกน้องกันเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้ทางกรุงเทพแต่เพิ่นก็ยังบ่อยากอ่าเปิดโตนะครับว่าเป็นผู้ใดให้มานะครับแต่เพิ่นให้ถูกมาเพิ่นก็ซื้อถูกทุกงวดครับแต่ว่าอาจจะบ่ได้ซื้อหลายครับเพิ่นก็ซื้อพอได้ลุ้นพอได้นั้นครับถูกงวดละ บ่กี่บาทครับก็หลักพันหลักหมื่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้เล่นคักนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับโชว์ไผโชว์มันเนาะอ่ะเตรียมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวดี้ปณิธานก็จะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งพร้อมๆกันนะครับเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ครับหวยลับจากกทมนะครับหวยลับจากกทมนะครับฉบับเต็มครับงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอไว้เนาะแคปหน้าจอไว้ทั้งหมดเก้าโตนะครับแล้วแต่คนมักมักโตใดก็จัดโตนั้นนะครับมักโตใดก็จัดโตนั้นเนาะแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของไผของมันครับ มีทั้งหมดเก้าโตดี้ปณิธานจะอ่านให้ฟังนะครับเก้าสี่ครับ เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่เจ็ดเจ็ด เก้าแปดครับ เอฟ ซี ทั้งหมดเก้าโตนะครับฉบับเต็มนะครับฉบับเต็มหวยลับจากกทมนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอฟ ซี งวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ฉบับเต็มนะครับ หวยลับจากกทมนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งพร้อมๆกันนะครับ เต็มๆนะครับ มักโตใดกะจัดโตนั่นนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดี้ปณิธานจะพาไปเบิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองหวยลับจากกทมที่เพิ่นจัดมาให้ เอฟ ซี นะครับ เน้นๆนะครับ ชุดละสี่โตห้าโตนะครับ เอฟ ซี เนาะอ่ะ หวยลับจากกทมนะครับ เอฟ ซี สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งก็จะมี ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า สี่ ครับ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า สี่ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งเนาะมักบ่มักก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันนะครับอ่ะไปเบิ่งสูตรที่สองครับ สูตรที่สองกับหก สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สี่ เก้า แปด ครับ สูตรที่สองนะครับ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สี่ เก้า แปด ครับ สูตรหนึ่งสูตรสองหรือทุกคนหรือใครจะจัดฉบับเต็มก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบไผมักไผมักมั่นก็แล้วแต่เนาะ เอฟ ซี มักสูตรหนึ่งก็จัดสูตรหนึ่งมักสูตรสองก็จัดสูตรสองหรือสิมักสูตรฉบับเต็มก็จัดฉบับเต็มครับ เพราะว่าเก้าโตเนาะซื้อกลับไปกลับมากะบนล่างกะสิบแปดกันกลับนำกะสามสิบหกครับสามสิบหกโตก็หลายอยู่เด้ ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาไผมันนะครับ เอฟ ซี มันมันมันบ่คือกันเนาะวาสนาแต่ละคนนะครับลางคนซื้ออาจจะถูกหน่อยลางคนซื้ออาจจะถูกหลาย นะครับ มันก็แล้วแต่วาสนาแล้วแต่ดวงนะครับ แต่ก็ซื้อพอได้ลุ้นกันนะครับ หวยลับจากกทมนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวยลับจากกทมนะครับ ฉบับเต็มงวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีทั้งหมด เก้า ชุดนะครับ เก้า ชุดแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี อ่ะหรือไผจะมักสูตรที่ หนึ่ง สูตรที่ สอง นะครับ สูตร หนึ่ง สูตร สอง เนาะ เลขก็บ่ได้หลายโตครับ เอฟ ซี เลขบ่ได้หลายโตครับสี่โต สูตรหนึ่งกับสี่โต สูตรสองกับห้าโตครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เนาะ มักสูตรใดก็จัดสูตรนั้น หรือจะมักทั้งสองสูตรก็จัดทั้งสองสูตรครับ เอฟ ซี เนาะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหวยลับจากกทมนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วแต่ดวงแล้ววาสนาของไผของมันนะครับ ซื้อหน่อย ก็ถืกหน่อย ซื้อหลายก็ถืกหลาย หรืออาจจะบ่ถืกก็ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะเหรียญพอประมาณนะครับเหรียญพอประมาณนะครับอ่ะ แคปหน้าจอไว้นะครับ จัดเต็มๆเน้นๆให้กับ เอฟ ซี ช่องดี้ปณิธานทุกคนครับ อ่าเป็นจังใดครับ เอฟ ซี ครับทุกคนครับ เอฟ ซี ทุกคนครับได้เบิ่งแนวทางนะครับ แนวทางนะครับหวยนะครับงวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหวยลับจากกทมนะครับหวยลับจากกทมนะครับ ฉบับเต็ม สูตรที่ หนึ่ง สูตรที่ สอง นะครับ จัดให้ เอฟ ซี ทุกคนแบบเน้นๆนะครับ เน้นๆเนาะแล้วแต่ไผมักได้มักไผมักมันมักสูตรหนึ่งก็จัดสูตรหนึ่งครับมักสูตรสองก็จัดสูตรสองครับ หรือจะมักฉบับเต็มก็จัดฉบับเต็มไปเลยครับ แต่ ดี้ปณิธานกับฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับว่า ซื้อให้พอประมาณครับซื้อให้พอประมาณเนาะพอได้ลุ้นนะครับพอได้ลุ้นแต่ละงวดไปอย่าซื้อหลายครับ อย่าซื้อหลายเนาะ การพนัน ก็บ่เคยเฮ็ดให้ไผรวยนะครับก็บ่เคยเฮ็ดให้ไผรวยนอกจากถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับนอกจากถูกรางวัลที่หนึ่งหรือถูกทุกงวด อันนั้นรวยอีหลีครับ แต่ ลางคนบ่มีดวงนะครับลางคนบ่มีดวงเนาะ หมู่ถูกอ่ะมีเลขสิบโต ลางคนอ่ะซื้อบ่ได้ซื้อสิบโตก็บ่ถูกเห็นบ่ครับ มันแล้วแต่ดวงเนาะลางคนก็ซื้อแค่สองโตก็ถูก มันดวงไผดวงมันครับ เอฟ ซี ลางคนบ่มีดวงซื้อหลายปานใดก็บ่ถูกครับจั่งดี้ปณิธานบ่มีดวงเลยงวดที่แล้วถูกอยู่งวดนี้โอ้ยซื้อลอตเตอรี่ตั้งหลายใบครับ ก็บ่ถูกมีแต่ ซื้อห้าหนึ่งเนาะครับซื้อแปดห้าหนึ่งเลขสามตัวก็ออกห้าห้าหนึ่งครับ ซื้อข้างหน้า หกหนึ่งแปดมันก็ออกหกเจ็ดแปดจั่งซี้ครับคันมันออกตรงดีปณิธานก็ได้หลายใบอยู่ได้หลายหมื่นอยู่นะครับ แต่ว่างวดนี้บ่มีดวงจั่งซี้ครับ เป็นคนบ่มีดวงครับ ก็ซื้อพอประมาณครับซื้อพอประมาณอย่าซื้อหลายนะครับ คลิปนี้ดี้ปณิธานนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เขามาติดตามเขามาเบิ่งเขามาชมนะครับ สูตร อ่าหวยลับจากกทมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดี้ปณิธานก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจเนาะเขามาพูดคุยเขามาคอมเมนต์ให้กันอาจจะเว้าติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ หรืออาจจะเสียงบ่เสียงดังนะครับ ก็อาจจะขออภัยเนาะเพราะว่าดี้ปณิธานยังบ่ได้ซื้อไมค์เนาะยังบ่มีไมค์ติดไมค์หยัง <coughs> ก็ขออภัยอีหลีครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ช่องดี้ปณิธาน Channel นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรือกดติดตามให้ดี้ปณิธานนะครับ หรือจะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันให้กำลังใจกัน หรือจะให้แนวทาง เอฟ ซี ให้แนวทาง เอฟ ซี คนอื่นๆก็พิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ อ่าสุดท้ายแล้วดี้ปณิธานนะครับ ก็ขอคุณพระรัตนตรัยพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลโลกนะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ให้มีความสุขความเจริญนะครับ ให้มีความสุขความเจริญ ให้มีโชคมีลาภนะครับ ก็ให้มีโชคดีนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองตัวสามตัวนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันทุกคนนะครับรวยๆเฮงๆ ไปนำกันนะครับ เอฟ ซี ใครได้เบิ่งคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ดี้ปณิธานอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ดี้ปณิธานก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ